พี่น้องพี่น้องเบิ่งกระเทียมป่าบ้านฝรั่งพี่น้องจ๋า งามคักอยู่บ้านคนเด้อพี่น้องบ้านฝรั่งเขากินบ่เป็นมึงเนี่ย งามคักมึงเนี่ยพี่แม่นเบิดเด้อพี่น้องว่ะเอเลดอาลาดอยู่ ฝรั่งกินบ่เป็นพี่น้องเอ๋ยหลายหลายพี่น้อง พี่แม่นเบิดเด้อพี่น้องจ๋าว่ะ มีแต่ต้นมึงงี้เอฟเอฟอยู่ว่ะเห็นบ่ ฝรั่งกินบ่เป็นดอกพี่น้องจ๋ามึงเนี่ยสะออน โอ้ยปวดหัวจ้า พี่น้องแม่นเบิดเด้หลายคัก พุ่นน่ะ หลายเด้พี่น้อง อันนี้ก็ต้นหอมเด้พี่น้อง ต้นหอมแบงฝรั่ง ต้นหอมมันเกิดเองเด้พี่น้องจ๋า ต้นหอมแบงนั่นแหละมันเกิดเองขึ้นเต็มอยู่ว่ะแม่นเบิดเด้ เป็นกอเป็นกออยู่พี่น้องจ๋าว่ะ พุ่นน่ะเป็นกออยู่ของเจ้าเบิ่งดู หอมแบงฝรั่ง มันเกิดเองพี่น้องใส่ต้มใส่ลาบก็ดีเบิดเบิ่งเนี่ยตาสอนบ่ แม่นเบิดเด้พี่น้องพุ่นพุ่น ต้นหอมฝรั่งจ้ะ หอมแบงนั่นแหละมันขึ้นเองพี่น้องเอ้ยกระเทียมหอมแม่นเบิดพุ่นน่ะ แม่นเบิดเด้ ใบกลมๆเป็นหอมแบงบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ใส่ลาบใส่ต้มใส่หยังดีเบิดจ้ะสอนบ่พี่น้องเอ้ย นี่แหละฝรั่งเขากินบ่เป็นดอก อันนี้คือในสวนเขาเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านเขาเอิ้นเป็นหญ้าพุ่นแม่นเบิดเด้พุ่นแม่นเบิดมีแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย พุ่นทั้งไก่ไก่ไก่แม่นเบิดเด้ แม่นเบิดนั่น แม่นเบิดจ้ะ